ต้นนี้ก็ยอดหลายอยู่ครับ คันบ่ขึ้นมาเก็บนี่ก็จะแก่นะครับเพราะว่าเริ่มแก่แล้ว แตกยอดเบิ่งครับลักษณะการแตกยอด แตกหลายๆครับ ยอดหลายแห้งครับ เสียดายของพ่อตอนที่มันอ่อนกว่านี้นะครับ ขึ้นมาก่อนหน้านี้จัก อาทิตย์หนึ่งนี่สิพอดีเลยครับยอด อ่อนๆเลยครับสิอ่อนกว่านี้ แต่ว่านี่ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ถือฝนยังแตกยอดดีครับ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ บ้านผมนี่ตกอึ่งออกรอบนึงแล้วครับ แต่ ได้บ่หลาย แต่พอได้ต้มนะครับ แม่นเบิดแล้วนี่ ยอดอ่อนๆครับ นะครับงามๆเลยครับ ต้นนี้นะครับยอดหลายครับเดี๋ยวเราเงาๆไป ห่อนไปท่อนเอานะครับผม ยาวๆเลยนะครับอ่อนๆครับ ยอดหลายๆครับเต็มต้นเลยครับ ยอดเกือบเต็มต้นนะครับโดยเฉพาะถือฝนไม่ไหม้เนี่ย อ่อนรั่วเลยนะครับยอดเนี่ย ยอดหลายแห้งครับ ทางนี้ครับ ยอดเต็มเหมือนกันครับ มันครับยอดงามครับผม เบื้องต้นนี้ครับยอดหลายอยู่ครับนี่ เกิดยอดหลายครับเบื้อง ยอดอ่อนๆครับ ไปแกงจะไข่มดแดงนะครับหรือว่าแกงแต่ผักหวานกระแสบนะครับ ผักหวานป่านะครับกลิ่นหอม แกงแบบบ้านๆนะครับ ครับผม ยอดงามครับ ครับนี่คือผักหวานที่ ไปเก็บมานะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบางส่วนนะครับในการเก็บ มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับ วันนี้ได้หลายแห้งครับผม นะ ยอดงามครับ ผักหวานป่านะครับ ผมบ่ใหญ่ครับนี่ ใหญ่ใหญ่ครับคุณนะ หลายแห้งครับ โลโลหรือว่าอาจจะโลกว่าพุ่นล่ะครับ พอดีขึ้นไปทางภูสูงนะครับ ขึ้นไปแถวกลางๆภู พอเป็น คุ้มเป็นคุ้มอยู่นะมีแค่ยอดงามครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับการเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ